สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าโรงเรียนอมตะวิทยานะคะ ตรงนี้ก็คือโรงเรียนอมตะวิทยานะคะ ที่นี่จะมีร้านขายขนมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีไก่ทอด มีขนม มีเครื่องดื่มด้วยนะคะ นี่คือร้านไก่ทอดที่อร่อยที่สุดนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ นี่คือร้านขายขนมปังปิ้งนะคะ มีอะไรบ้าง ขนมปังปิ้งเนย ปังปิ้งชีสนะคะ อาจจะมีเมนูอยู่ข้างหน้าร้านนะคะ 3 แผ่น 25 บาทนะคะ ถ้าเป็นปังปิ้งเนยสดนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้คือขนมปังปิ้งอะไรบ้างคะ
มีชีสค่ะ
มีชีสโอ้โหดูชีสนะคะทุกคน
มีชีสมีปังปิ้งค่ะ อ่า
โอ้ถ้าปิ้งออกมาแล้วชีสยืดเลยนะคะ
เห็นยัง
เพราะว่าร้านนี้เคยกินประจำอร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือขนมปังปิ้งเนยสดนะคะ เรามาดูกันค่ะ พิกัดอยู่หน้าโรงเรียนอมตะวิทยานะคะทุกคน เดินมาง่ายๆค่ะ มาหน้าโรงเรียนอมตะวิทยาแล้วก็เดินเข้ามาข้างในเลยนะคะ
เอากับชุด
เอา50 บาทแล้วครับพี่
อ๋อค่ะ
นี่นะคะ ร้านนี้นะคะ
ลองดูลองดูได้มาถึงที่แล้ว แต่มาส่งค่ะขายขนมปังถึงที่วันนี้จะมากินค่ะ
อร่อยมากเลยนะจ๊ะร้านนี้ ขออนุญาตถามนะคะ ถ้าขายจากตรงนี้แล้วไปขายที่ไหนต่อคะ
ที่หน้าตลาดสดจ้า
อ๋อ หน้าตลาดสดหนองสองห้องนะคะ ทุกคนตามไปซื้อได้นะคะ
จ้า
บอกพิกัดไว้เลยว่าร้านนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ signature ของขนมปังปิ้งอำเภอหนองสองห้องก็คือต้องกินร้านนี้เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ มีขนมปังปิ้งชีสยืดนะคะ แล้วก็ขนมปังปิ้งเนยสดค่ะ ชีสยืดขายชิ้นละเท่าไหร่คะ
ชีสยืดถ้าธรรมดาชีสนม15ค่ะ ถ้าชีสแฮม20ชีสไข่20ค่ะ
อ๋อ ชีสนม15นะคะ ชีสแฮมเท่าไหร่นะคะ
20ค่ะ
ชีสแฮม20นะคะ ชีสนมเท่าไหร่คะ
15ค่ะ
ชีสนม15นะคะทุกคน นี่นะคะ ปังปิ้งเนย แล้วก็ปังปิ้งชีสนะจ๊ะ
ใส่ชีสใส่ไข่น้ำหอม
นี่ทุกอ่านโอ้น่าอร่อยมากเลยจ้า ทุกคน พี่เขาบอกว่าตามสบายเอาไส้อะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs> เอาไส้อร่อยเลยนะคะ
เอาไส้ที่
เอาไส้ที่
แม่ค้าคิดว่าอร่อย
ถูกต้องเลยค่ะ นี่นะคะ โอ้โห ตามมาซื้อตั้งไกลนะคะเนี่ย ไกลไหม ก็ประมาณไม่ถึง1 กิโลค่ะ ไกลมากเลยค่ะ ต้องผ่านสถานีตำรวจด้วยนะคะ ถึงจะได้ซื้อส้มซื้อ ไม่ใช่ส้มตำแน่นอน เพราะว่าคิดแต่เรื่องส้มตำเจ๊ตอกแตกไม่ใช่นะคะ ไปมาสองรอบ2 วันไม่ได้กินค่ะ เจ๊ปิดร้านนะคะ ตลาดน้ำของลำมะยม <laughs> จะไปถ่ายคลิปด้วยค่ะ แต่ว่าเจ๊ปิดร้านนะจ๊ะ เจ๊ตอกแตกสงสัยแกไปทำบุญกฐินค่ะ นี่ค่ะโอ้โห อันนี้อะไรคะ
ไข่ค่ะ
โอ้โห ทุกคนดูนะคะ อุ้ยทอดไข่ดาวในนี้ด้วยนะคะ ไข่ดาวเป็น โอ้ ไข่ดาวเป็นแอปเปิลเหรอคะ อุ้ยไอโฟนเลยนะคะเนี่ย โอ้โห เนี่ยค่ะทุกคน
เอามานี่มานี่มานี่
ทีนี้ใครอยากกินขนมปังปิ้งอร่อยๆนะจ๊ะ ให้มาซื้อที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ หน้าโรงเรียนอมตะวิทยาแล้วก็ตอนเย็นก็ขายที่ตลาดสดเทศบาลอำเภอหนองสองห้องนะคะทุกคน ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ